เก๋งแดง บรึ้น ดีจังที่หาวันหยุดตรงกันได้สักที คุณกับผมก็ไม่ได้ไปเยี่ยมญาติที่เชียงใหม่นานแล้วนะ แต่ภูริศคะ ฉันไม่ชอบเลยที่ต้องเดินทางกลางคืนแบบนี้ โธ่จีดา ก็ตอนกลางคืนสะดวกกว่าเยอะ อากาศก็ไม่ร้อนขับเร็วก็ได้ ไปถึงเร็วจะได้มีเวลาไปเที่ยวที่อื่นกันอีก คุณก็หลับบนรถไปเลย สบายดีออก มาว ดูสิ แป๊บเดียวก็ถึงลำปางแล้ว บรึน เข้าเขตลำปาง กึก โอ๊ย ขับเร็วขึ้นอีกหน่อยจะได้ไปถึงเชียงใหม่ไวๆ ภูริศคะ ขับช้าลงหน่อยเถอะนะ ถึงโซนอันตรายแล้ว แถวนี้เขาว่าเป็นเส้นทางอาถรรพ์ มีรถผีสิงคอยวิ่งมารับคนไปอยู่ปรโลก งักงัก หืม จะจริงๆนะ โอ๊ย จะบ้าตายจีดา มันไม่มีจริงหรอกรถผีอะไรนั่นน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า อะ บรึ้น ขับช้าจัง แซงขึ้นหน้าเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนอย่าแซงนะ เขาเล่าว่าถ้าใครเจอรถเก๋งสีแดงบนถนนสายนี้ ห้ามแซงเด็ดขาด เอื้อก หืม ให้ขับตามไปจนกว่าจะพ้นเขตอันตราย คุณนี่งมงายไม่เข้าเรื่อง ผุบ ขับช้าเป็นเต่าคลานแบบนี้เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ฟ้าว นี่ไงขับแซงซะเลย เห็นไหมไม่มีอะไรเลย คุณคิดมากไปเอง ไม่มี รถคันนั้นไม่มีคนขับควาง จะเป็นไปได้ยังไงกันคุณ ตอนนี้มันมืดคุณอาจจะมองไม่เห็น เลิกคิดมากเถอะอะ ควาง น่ะ นั่นรถผีสิงคันเมื่อกี้นี่ งักงัก เลิกพูดได้แล้ว ครึก รถสีแดงมีคันเดียวในโลกหรือไง บรึ้น อ้าวดูซะ เหลวไหลทั้งเพ งักงัก เฮือก กรี๊ด พัง ฉันเตือนแล้วว่าอย่าแซง คุณก็ไม่เชื่อ นั่นมันรถผีสิงชัดๆ เออน่าพอเถอะ งักงักงัก อึก ครึก มันต้องไม่ใช่ บรื้น ผมไม่เชื่อ บางทีเราอาจจะแค่ตาฝาด จนคิดมากกันไปเองก็ได้ ควาง ครึก บรื้น มันก็แค่บังเอิญ ก็แค่รถสีแดงทั่วไปละน่า พัง ครึกควาง กรี๊ด ปินปิน2 เดือนต่อมาปรึน อู้อากาศดีจริงๆฟ้าว นี่อีกไกลไหม ไม่ไกลหรอกเข้าเขตลำปางแล้วปรึน หืม ขับช้าจังรถยนต์หรือจักรยานเนี่ย งั้นก็รีบขับแซงไปเลยสิ ขับช้าเป็นเต่าแบบนี้ครึก ไปก่อนละบรึน เย่ซิ่งไปเลยอีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้วบรึน วูบ ฮึฮึฮึ ฮิฮิฮิควาง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับผีโรงแรมตอนเก๋งแดงนะคะถ้ามีเสียงรบกวนหรือไม่ดียังไงต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย